หมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์น ชตริภา คุณผู้ฟังอยู่กับรายการหมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ที่จะมาแชร์สาระความรู้ดีๆที่ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดวงตา สุขภาพร่างกาย หรือศาสตร์ชะลอวัยที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ เพราะความเร่งรีบของสังคมในปัจจุบันนะคะทำให้ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตในทุกๆช่วงวัยทำให้บางครั้งการทานอาหารให้ครบ5หมู่ในแต่ละวันเนี่ยเป็นเรื่องยาก การทานอาหารเสริมเพื่อช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ วันนี้หมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์จึงอยากพาทุกท่านมารับฟังบทความเกี่ยวกับคุณประโยชน์จากน้ำมันปลาหรือว่า Fish Oil กันกับ Highlight of the Week ค่ะ น้ำมันปลากับประโยชน์ดีๆที่มีต่อร่างกาย น้ำมันปลาหรือว่า Fish Oil นะคะ เป็นไขมันที่ถูกสกัดจากไขมันปลาในธรรมชาติ ซึ่งส่วนใหญ่จะสกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกและอยู่ในเขตหนาว ซึ่งล้วนเป็นปลาที่ทานสาหร่ายเซเรียลเป็นอาหาร จึงส่งผลให้ปลาเหล่านี้ประกอบไปด้วยไขมันดีในร่างกายนั่นเองค่ะ น้ำมันปลากับคุณประโยชน์ดีที่มีต่อร่างกาย 1 เลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตา เพราะว่าประกอบไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งมีส่วนช่วยในการผลิตน้ำตาให้กับดวงตา 2 ช่วยเรื่องอาการตาแห้ง เพราะว่าเมื่อดวงตามีการผลิตน้ำตา จึงส่งผลให้ดวงตาเนี่ยเกิดอาการตาแห้งน้อยลง เนื่องจากดวงตาเกิดความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ 3. ช่วยบำรุงสมอง โดยสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อมจากคุณประโยชน์ของ DHA และสุดท้ายค่ะคือช่วยลดอาการปวดตามข้อ เนื่องจากโอเมก้า 3 นะคะที่ช่วยลดอาการอักเสบและช่วยลดอาการข้อยึดที่เกิดขึ้นกับข้อต่างๆในร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะการทานอาหารให้ครบ 5 หมู่เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายในทุกๆวันเป็นเรื่องสำคัญ แต่เนื่องจากเวลาที่จำกัดในแต่ละวันทำให้บางครั้ง การทานอาหารให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนและเพียงพออาจเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคนนั่นเองค่ะ การเลือกทานอาหารเสริมอย่าง Fish Oil จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญและก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ และนี่คือหมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dr. INTIRA และติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกหรือช่องทาง Instagram dr.intira วันนี้เฟิร์น ฉัตริภาต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่รายการ หมออินทิราดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์สำหรับวันนี้เฟิร์นต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ Highlight of the Week สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ